ตัวนี้เป็นนกต่อป่าร้อยนะครับ เป็นนกต่อป่าร้อยที่ดุๆนะครับ ตัวนี้ดุมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 098 นะครับ 360 นะครับ 7872 นะครับ ชื่อต้านะครับ ตัวนี้ดุมากนะครับดุมาก นะครับ ลูกป่าร้อยครับ นะครับ เสียงตามที่ท่านเห็นนะครับ แต่ว่าดุมากครับตัวนี้